โอเค100ทอง ที่ทรงคุณค่าอาจจะได้เลยก็ได้
ไม่ได้หรอก
เผลอๆอาจจะได้เลย
เป็นไปไม่ได้หรอก
ฟึบ ฟึบฟึบ เหมือนจะมีภารกิจใหม่นะครับผม DID หาลุงลุมดีไหม เดี๋ยวไปหาฟินก่อนครับ จะให้ฟินเป็นคนรีฮะ อันนี้คือสร้าง ID มาใหม่เลยนะครับ ยังไม่ได้ล็อกอิน ทำอะไรอ่ะ
เล่นเกม เล่นเกม
เฮ้ย นี่ มีลุมยัง
ไม่มี
อ้าวจัดสิ อ้าว
อะไร
รี ID รี ID แล้วต้องเล่น1แมตช์ด้วยนะ เล่น1แมตช์ถึงจะได้100แล้วก็เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆ ให้ได้ลูมินิเก้หยุดผูก ID รี ID เหมือนเดิมเส้นทางการเดินทางของ ID ไก่ลูมินิเก้ออกเดินทาง จัดไป100แล้วมาสุ่มกัน ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นไปลุย จบแล้ว1แมตช์ใช่ไหม นานไหม1แมตช์
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวนะแต่ก็แมตช์หนึ่งก็สุ่มได้แค่ครั้งเดียวได้100ใช่ปะ
นี่เป็น100แบบเลยเนี่ย
เล่นเป็น100แมตช์เลยเหรอ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ก็กดที่รับที่อันนี้ไม่ต้อง รับคำเตือนจากแอดมินโอเค100ทอง ที่ทรงคุณค่า มา ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกไม่ต้องหวังหรอก
เผลอๆ
ไม่ได้หรอก
อาจจะได้เลยก็ได้
ไม่ได้หรอก
เผลอๆอาจจะได้เลย
เป็นไปไม่ได้หรอก
ฟึบ ฟึบฟึบ ผุแตกปะ
ไม่แตก
ดูสีดูสี เกลือ เนี่ยครับใครจะรี ID ต้อง เข้าไปเล่น1แมตช์นะครับ debut match นะครับเอา100มาเปิดแบบนี้นะครับผม ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นครับไปต่อ ผมว่ามันต้องเดินทางนะ ID ไก่ลูมินิเก้มันต้องเดินทางไหมอ่ะผมจะลองไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับว่าจะเปิดได้หรือเปล่านะครับก่อนหน้านี้ก็ลองไป 3-4 รอบแล้วยังไม่ได้นะฮะ ประเด็นคือมันต้องเข้าไปเล่น1แมตช์ก่อนนะครับเพื่อจะเก็บ100ทองนะแล้วก็เอามาสุ่มเปิดนะครับ ดวงจะดีเหมือนกับ ID ไก่โรนโดหรือเปล่า ID ไก่โรนโดผมสุ่มไปไม่กี่รอบได้เฉยเลยนะครับ มา100ทองครับรอบนี้มาไหม ฮึบ อึบ อึบ ขาววะ ขาวก็ลุ้นข้างในทีนึง ข้างในขาวเปล่า ข้างในก็ขาวโอ้ ได้ตอนไหนนะแล้วก็จะเปิดได้หรือเปล่าด้วยนะครับแล้วตอนที่เปิดแต่บางรอบเนี่ยอาจจะไม่ได้อัดคลิปด้วยนะฮะเพราะว่าก็คงไม่ได้นั่งเปิดนอนเปิดนั่งเล่นมันต้องทำอย่างอื่นไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยเนาะบางคนใช้เวลาครึ่งค่องวันยังไม่ได้เลยนะ แล้วผมจะไปได้อะไรง่ายๆใช่ปะมันอยู่ที่ดวงจริงๆนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้ตอนไหนเนี่ยตอนที่ได้อาจจะไม่ได้อัดคลิปด้วยนะครับแบบไม่ได้เปิดกล้องแบบนี้นะครับผมก็ขอให้ได้ตอนเปิดกล้องแล้วกันนะจะได้เห็นว่าดีใจจริงๆนะครับของมันต้องมีปะล่ะไอดีไก่ลูมินิเก้ 100 ทองมาอีกรอบหนึ่งได้เปล่าครับปุ๊บ มาแต่ให้ผมดีใจเลยครับผม มืดครับมืดตื้อมืดตื้อขาวโพลน ขาวแล้วจะมืดได้ไงวะ <laughs> ไม่มีเลเซอร์ด้วยเขาขาวไป นี่ไงฮะนี่ไงฮะลูมินิเก้กาบี้ครับ <laughs> ยังไม่ได้ยังไม่แตก จบอีกหนึ่งแมตช์ครับคือเราต้องมาเล่น debut match หนึ่งครั้งนะครับหนึ่งแมตช์นะครับเพื่อจะเก็บ100ทองแล้วก็ไปสุ่มเปิดนะครับนี่คือการรีไอดีเนาะรายละเอียดเนี่ยผมเคยสอนไปแล้วนะครับบางคนอาจจะไม่เคยทำนะครับก็ไปดูคลิปเก่าได้เนาะ วิธีการรีไอดีนะน่าจะเจอนะครับกดค้นหาในช่อง YouTube ก็ได้นะครับน่าจะมีบอกอยู่นะน่าจะค้นหาเจอนะครับเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาสอนใหม่นะครับผมเคยสอนไปแล้วนะครับมาลุ้นกันดีกว่าครับผมว่าจะได้ตอนไหนนะฮะ <laughs> ขออีกหนึ่งรอบแล้วกันถ้ารอบนี้ไม่ได้ไปกินข้าวก่อนนะครับกินไปเปิดไปแล้วกันเล่นไปแล้วกันนะครับไป ขอให้ผู้แตกสักรอบหนึ่งสบายใจเปล่า ไม่มา ขาวโพลน ขาวตลอดเวลา โธ่เอ๋ยเลเซอร์ไม่มีครับผมเหลืองไม่มา จบสิครับแบบนี้ โลเมาโย่ <laughs> ลาเมาโย่ กว่าจะได้แต่หนึ่งรอบ เดี๋ยวที่เห็นหน้าก็ดีเห็นตัวเองไหมเขาหน้าเลยเขากล้องเลยดิ ให้รู้ว่าตัวเองเป็นคนเปิด ให้ได้หน่อย ไอ้นี่ไก่ของรูมินิเก้ออกเดินทาง ฮึบ เฮ้ยคือขาว ลุ้นข้างในทีนึง ไม่ต้องลุ้นเลยมั้ง เปลี่ยนที่เปลี่ยนอริยบทไปเรื่อยๆนะฮะขออีกรอบก่อนออกจากบ้านนะครับ ดูซิว่าจะได้หรือเปล่านะฮะถ่ายแบบมืดๆนี้แหละ นะ <laughs> ถ่ายแบบมืดๆนี้แหละมา มันต้องได้จนได้แหละแต่ขอให้ไฟดับสักรอบหนึ่งก่อนเนาะให้ลุ้นก่อนสักรอบหนึ่งไม่ใช่ไฟดับดิขอให้พลุแตกสักรอบหนึ่งก่อนไม่ใช่พลุแตกดิขอให้ไฟลุง รอบหนึ่ง ขาวโพลน โธ่ ตอนนี้เปิดไปกี่รอบแล้วนับไม่ถ้วนแล้วนะครับผม <laughs> ได้เออร์เนสไปรอบหนึ่งนะ แต่ก็ยังดีได้ลุ้นไปรอบหนึ่งได้เออร์เนสไปรอบหนึ่งนะครับผมลูมินิเก้จะมาตอนไหนเนาะจะมาตอนที่ผมอัดคลิปไปหรือเปล่าเนี่ยบางทีก็ไม่ได้อัดคลิปนะ ขอให้มาตอนอัดคลิปเถอะมารอบนี้แหละ ขาว โอ้ย ประเด็นคือมันต้องไปเล่น1แมตช์ก่อนไง เราต้องมาเงียบๆครับ เราต้องมาเงียบๆดวงมันถึงจะดี ถูกไหม1 2 3ไป ฮึบ โอ้โห อะไรวะ ลุ้นข้างในทีหนึ่งเปลี่ยนสีไหม ชึบโอ้ ลีจนท้อ ท้อไหมท้อถอยไหมถอยไหมล่ะถอยไหมล่ะ ขาวครับ ปั๊บเข้าไป แบบนี้แหละ แน่นอนเลยเชียว แน่นอนเลยเชียว ทำไมพ่อไม่ตื่นเต้นอ่ะ เพราะว่าอะไร
ไม่ได้
ฮะ
เอาไม่ได้
เฮ้ย ใช่ <laughs> อะไร
ไม่ได้
ถึงก็ต้องนอนเปิดเลยนะครับเพราะว่า มันต้องเล่นไปด้วยนี่แหละมันเหนื่อยตรงนี้แหละ ข้ามวันข้ามคืน เล่นให้จบ1แมตช์จริงๆก็ยิงประตู1ประตูแล้วก็ยืนนิ่งๆแต่มันก็ใช้เวลาแหละ มันใช้เวลาแหละนะ ใช้ความอดทนแหละนะครับ กว่าจะได้มาในยากเย็นแสนเข็ญ ได้หรือยังก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย เฮ้ย สีลุง แต่สีลุงก็ งั้นๆแหละ สีลุงก็งั้นๆแหละขาวฟุกเผื่อฟุก
ไม่ได้จริง
ฟุกนี่มาในฮาเลยเดี๋ยวที่อย่าเพิ่งหมดหวังสิ มันอาจจะเปลี่ยนสีข้างในก็ได้
โอ้ย
มันอาจจะเปลี่ยนสีข้างในก็ได้ เพื่ออะไรก็ไม่รู้ คือผมรีไปรีมาจนท้อนะครับนึกขึ้นได้ว่ามี ID อยู่ ID หนึ่งนะที่ ก็ไม่เคยเติมเลยเหมือนกันนะครับผม แล้วเป็น ID ที่ มีเชฟเชนโก้ด้วยนะครับ แล้วก็มีเวสลีย์ชไนเดอร์ด้วย นะครับ เปิดได้มาแบบฟุกๆนะครับ แล้วก็มีปีเตอร์ชไมเคิลด้วยนะฮะ อันนี้คือสายฟรีเหมือนกันนะ แต่เป็น ID ที่ สร้างไว้นานมากแล้วตั้งแต่ภาค PES แล้วนะครับ เก็บไว้เรื่อยๆนะ เก็บไปเรื่อยแบบเล่นแบบ ชิลๆเล่นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วตอนนี้ทองมันเหลือ 400 อ่ะ นะครับ ผมก็เลยคิดว่าถ้าเกิด เปิดได้ลูมินิเก้ใน ID ไก่ ID นี้นะ มันจะเป็นลูมินิเก้ที่โคตรดีเลยนะครับ มีทั้งชไมเคิล มีทั้งเชฟเชนโก มีทั้งเวสลีย์ชไนเดอร์ เดี๋ยวลองแบบขำๆ 400 ดูนะ เผาทองไป ดูซิว่าจะแตกหรือเปล่านะครับ ลูมินิเก้มาก็ ถ้าเกิดมาก็ถือว่าเป็น ID ไก่ลูมินิเก้ได้เหมือนกันนะ ร้อยแรกผ่านไปครับ ร้อยที่สองมาไหม มาปะ ไม่มาว่ะ เฮ้ย เอาทองมาเผาเล่นเฉยเลยเนี่ย จริงๆต้องเป็น ID ไก่เชฟเชนโก้เนี่ย 3ไม่มาว่ะ ฟิน <laughs> ทำไมมันยากเย็นอย่างว่าเหนื่อยข้ามวันข้ามคืน 4ฮึบ เฮ้ย ขาวขาว มันจะขาวเพื่ออะไรอ่ะ โอ้ย เซ็งเลย คือ ID เมื่อกี้นะมัน มีทองเหลือเศษอยู่ 50 ทองครับ ผมก็เลย มาเก็บอีเวนต์เพิ่มนะครับ มาเก็บ Objective เพิ่มนะฮะ ก่อนเซิร์ฟปิด นะครับ เพื่อให้ได้อีก 50 ทองนะครับ นี่ก็จะเป็น 55 50 เป็น 105 นะครับ เพื่อเปิดให้ได้อีก 1 รอบ นะฮะ ก็เดี๋ยวลุ้นอีก 1 รอบนะครับ ก็ขอจบ EP ที่ 1 นะครับผม แต่เพียงเท่านี้นะฮะสำหรับการ ตามล่า โรนันไม่ใช่สิลูมินิเก้นะครับ นี่ก็ ดึกมากแล้ว ผมก็ข้ามวันข้ามคืนแล้วยังไม่ได้เลยครับ นี่เป็นการเปิดครั้งสุดท้ายใน EP นี้นะ ถ้าเกิดยังไม่ได้ อาจจะไปต่อหรือเปล่าขึ้นอยู่กับความพยายามของผมนะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับเวลาที่จะทำด้วยนะครับผม ขอให้ได้แล้วกันนะ มาครั้งสุดท้ายครับ ปึ๊บ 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 เงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บ เงียบกิ๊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 บเงียบกิ๊บ สีเขียวก็ยังไม่มาเลย ก็ จะท้อหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวเจอกันต่อนะครับนะในคลิปหน้านะครับ EP หน้านะ ถ้ามีนะครับผม ไปแล้วครับทุกคนกดติดตามกด ไลค์กับความพยายามผมด้วยนะครับผม ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ